สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยครับสำหรับวันนี้นะครับกับตัวเกมใหม่ล่าสุดครับจากทาง Gravity นะครับได้ทำการอัปเดตและก็ปล่อยให้กับเราเนี่ยสามารถเล่น test beta หรือ test Alpha ได้นั่นเองครับสำหรับคนที่กดลงทะเบียนล่วงหน้านะครับก็จะได้ test กันทุกคนนะครับในระบบ Android และก็ iOS นั่นเองครับผมสำหรับตัวเกมนี้มีชื่อว่านะครับในภาคเวอร์ชันนี้ก็ Ragnarok Endless Tale นะครับผมสำหรับตัวภาคนี้ ซึ่งภาคนี้จะเป็นอย่างไรเรามาชม gameplay กันก่อนละกันครับผมก่อนที่เราจะไปรับชมครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม รับเติมเกมในราคาที่ถูกครับกับร้าน easycard Top Up สามารถเติมได้ สาม ช่องทาง หนึ่ง จากเพจ Facebook ครับ สอง ก็คือ Line แอด สาม ก็คือจากเว็บไซต์ เราสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผมสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto ครับและไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทครับวันนี้ขอนำเสนอ ยู จี Phone ครับแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆเนี่ยฟาร์มได้แบบง่ายขึ้นครับและสะดวกมากขึ้นเลย ยู จี Phone ครับเป็นแอปพลิเคชันในระบบคลาวด์นั่นเอง มือถือเครื่องหนึ่งครับสามารถช่วยเพื่อนๆเนี่ยฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนครับถึงเวลาที่เราเนี่ยจะต้องปิดมือถือของเราปิดคอมของเราและปิดเน็ตของเราแล้วครับและตัวเกมก็ยังสามารถฟาร์มให้เราได้อยู่เหมือนเดิม ซึ่งมันเหมาะมากๆครับสำหรับเพื่อนๆนะที่ไม่อยากปิดมือถือทิ้งไว้หัวแบตเสื่อมครับไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะว่าเปลืองค่าเน็ตครับ ยู จี Phone ช่วยตรงนี้ได้มากๆครับราคาเริ่มต้นวันละสิบ บาทครับในเรื่องของ gameplay ครับต้องบอกเลยว่าโอ้โหเหนื่อยนิ้วพอสมควรเลยครับอ่ะเหนื่อยนิ้วแบบไหนเราไปดู gameplay ก่อนครับก่อนที่เราจะมาเข้าสู่เรื่องของระบบนะครับ ซึ่งระบบเนี่ยยังไม่ได้เปิดเผยหรือว่าเปิดอะไรให้เราเล่นเยอะมากน้อยเพียงใดนะครับผมซึ่งเราก็จะใช้ stamina นะครับในการเข้า ซึ่ง stamina ของเราก็จะเต็มอยู่ที่ แปดสิบ นั่นเองครับก็จะเข้ารอบละ ห้า ซึ่งเราสามารถไปต่อสู้ในแต่ละเมืองได้นั่นเองครับหลักๆเลยครับง่ายๆครับให้เราเนี่ยกดเดินแล้วก็เก็บนะครับผมมันก็จะเป็นเพชรแบบนี้นะเห็นไหมอ่าเป็นเพชรให้เราเดินเก็บแล้วก็มี skill เนี่ยปล่อยให้เรามา เมื่อเราทำการ up level ครับในการเก็บเพชรนะครับผมในใน map นะเขาก็จะให้เราทำการ up skill ให้เราเลือกครับว่าเราอยากจะได้ skill เข้าใจแล้วนะครับ skill ก็จะเป็นในส่วนของ AOE นะครับแบบ skill หมู่นะบางบางอันเนี่ยก็จะเป็นแนวเส้นตรง บางอันก็จะเป็นแนวแบบวงกว้างนะครับผมอ่ะผมก็จะเลือกตัวนี้ละกันนะครับผมนี่อยากได้ลูกธนูแบบว่ามันตกลงมาใส่ศัตรูนะประมาณนั้นนะครับผมซึ่งมันก็จะให้เลือกตามคลาสของเรานะครับผมว่าเราต้องการคลาสอะไรนะครับผมนี่นะของผมเนี่ยเล่น Archer นะครับผมเนี่ยมันก็จะเป็นแบบ skill ของ Archer ออกมาแบบนี้ครับซึ่งถ้าเราเดินในแบบอย่างนี้ครับผมมันก็จะทำการตี monster ไปเรื่อยๆนะเราไม่ต้องกดใช้ skill เองนะครับแค่เราเนี่ยผ่านเลเวลหรือเก็บเพชรแบบนี้ไปเรื่อยๆครับเลเวลของเราเนี่ยก็จะ up แล้วก็ให้เรานะครับผมทำการเลือก skill อ่ะผมก็จะเลือก skill นี้นะครับผม และพอเราเลือกสกิลเนี่ยเราก็เก็บเลเวลอัพเลเวลไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะมีบอสขึ้นมานะครับผมใน map นะเราก็ตีไปเรื่อยๆแล้วก็เก็บสมบัติแบบนี้ไปเรื่อยๆครับเวลาเราตีมอนเนี่ยสิ่งที่มันจะ drop นะครับก็จะเป็นเพชรแบบนี้เลยเห็นไหมก็จะเป็นสีม่วงนะครับสีส้มเนี่ยก็จะเป็นได้ อี เอ็กซ์ พี ที่มันเยอะกว่านะครับผมนี่เราเดินเก็บแบบนี้ไปเรื่อยๆครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บพอ อี เอ็กซ์ พี ข้างบนนะครับหลอดข้างบนเนี่ยเต็มมันก็จะทำการให้เราเนี่ยสามารถครับผมมาอัพสกิลได้ซึ่งสกิลเนี่ยถ้าเราเลือกสกิลเดิมนะครับที่เราเลือกตั้งแต่แรกเนี่ยก็คือมันจะเป็นการเพิ่มดาวหรืออัปเกรดเลเวลนะครับอ่าเพิ่มความแรงให้กับสกิลที่เราเลือกแต่แรกครับผมนี่เราก็เดินแบบนี้ไปเรื่อยๆครับผม พอเราตีไปสูงๆเรื่อยๆเนี่ยคือมันก็จะมีเม็ดสีส้มหล่นในตาม map นะครับผมนี่นะซึ่ง เอช พี เนี่ยมันขึ้นอยู่กับนะครับผมเราอัปเกรดข้างนอกนะอ่ะยิ่งเราอัปเกรดตัวละครใส่ชุดเกราะอะไรให้ตัวเองเนี่ยมันก็จะเก่งขึ้นไปเรื่อยๆครับมันก็จะมีแบบว่าอันนี้ก็จะคือพอเราเลเวลนะครับใกล้เลเวลสิบเนี่ยเขาก็จะให้เราเลือกอาชีพนะครับว่าเราอยากจะเลือกอาชีพอะไรซึ่งผมเนี่ยก็เลือก Archer อยู่แล้วใช่ไหมครับอ่ะเพื่อเพิ่มสกิลให้กับผมแล้วก็ผมก็จะเพิ่ม damage สกิลนี้เป็นสามดาวมาเฮ้ยผมไปเลือก mage เฉย เป็น mage เป็น mage แต่ถ้าอาวุธของเราเป็นธนูมันก็เป็นธนูนะครับถ้าเราเลือก mage นะครับชุดเนี่ยเวลามันเปลี่ยนคลาสเนี่ยมันก็จะเป็นชุด mage ใช่ไหมครับอ่าแต่ว่าเรายังถือธนูเหมือนเดิมเพราะว่าอาวุธหลักที่เราถือจากข้างนอกเข้ามาในเกมนะครับมันก็จะเป็นตัวเอ่อตัวนี้อยู่แล้วนะครับตัวธนูอยู่แล้วอ่าแล้วก็จะเพื่อนๆก็จะสังเกตนะครับมันก็จะมีคู่หูเห็นไหมคู่หูเรานะครับอ่าเกมนี้ก็คือกาชาง่ายๆครับผมมีกาชาชุดอาวุธและก็คู่หูนะครับนี่ก็จะเป็นสกิลเพิ่ม damage อาวุธขึ้นมาครับ สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็จะเริ่มแรงขึ้นแรงขึ้นนะครับตอนเลเวลสิบแล้ว คือมันจะมีบอสเป็นสองตัวนะครับต่อ map นะ map ที่เราเข้าไปโจมตีนี่แหละมันจะมี map นะครับผมปุ๊บปุ๊บปุ๊บถ้าเราเลือกสกิล เอ โอ อี อ่ะเนี่ยครับเวลามอนลุมแบบนี้มันก็จะง่ายมากขึ้นนะครับอ่ะเราจะเพิ่ม damage อาวุธเข้าไปแล้วกัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไอ้ที่แบบว่าชอบสาย auto อ่ะบอกเลยนะครับไม่เหมาะกับเกมนี้มากๆนะครับผมกลัวว่าเล่นประมาณหนึ่งนาทีเนี่ยน่าจะลบนะเออใครที่ชอบแบบ เอ็ม เอ็ม โอ นะครับแต่ถ้ามาแบบว่าสไตล์แบบเออบริหารนิ้วนะครับไต่ด่านอย่างเงี้ยผมว่าน่าจะเหมาะกับทุกคนนะครับผมคนที่ชอบแนวนี้นะซึ่งเกมนี้มันก็อย่างที่เรารู้กันนะครับผมถ้าเป็น Ragnarok เนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะเป็น เอ็ม เอ็ม โอ อยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ว่าภาคนี้เนี่ยมารูปแบบแบบแบบเล่นเพลินนะครับอ่ะเกมมือถือนั่นแหละนะครับทุกคนนะเล่นเพลินเล่นผ่านด่านไต่ด่านไปเรื่อยๆนะครับโดยใช้นิ้วบังคับนะครับทุกคนถ้าเราเล่นในมือถือเนี่ยมันก็จะเล่นง่ายหน่อยนะครับอ่ะบังคับง่ายแต่ถ้าเล่นในคอมเนี่ยอาจจะตึงๆหน่อยนะครับเพราะว่าต้องบังคับด้วยคีย์บอร์ดนะ เออแต่ถ้าในมือถือเนี่ยมันจะแบบว่า smooth กว่านี้นะครับจะง่ายกว่านะอันนี้ผมก็อัดในมือถือนะเออผมก็อัดในมือถือครับแต่ว่าแสงมันอาจจะแรงเกินไปเนาะเออเวลารีวิวนะครับแสงก็อย่างที่บอกครับเกมมันยังอยู่ในช่วงของการ test alpha อยู่นะครับยังไม่ใช่ตัวเต็มเนาะกิจกรรมอะไรบางอย่างเขาก็ยังไม่มีให้เปิดนะครับเขาให้เราเนี่ยมา test แบบขำๆนะเออขำๆไว้ก่อนนะครับ เพื่อเพิ่ม damage ให้กับตัว skill ของเรานะครับ เราก็จะเวลาบอสออกมาเนี่ยเราก็จะตีง่ายนะครับเราก็เก็บเก็บอ่าบอสมาแล้วครับ อันนี้ก็จะเป็นบอสตัวสุดท้ายนะครับ ตอนเลเวล ยี่สิบสาม ได้นะ ก็เราก็ตีพีโอนี่ไปเรื่อยๆนะครับผมนี่เราตีสบายอยู่แล้ว skill เราโหดนะครับ นี่ ตีไปเรื่อยๆครับนี่เรียบร้อยพีโอนี่แตกเรียบร้อยครับ เราก็ผ่านเลยเราก็ได้ในส่วนของโกไปซื้อของ แล้วก็ใบตีบวกนะครับ แล้วก็ อี พี แล้วก็ใบอัปเกรดคู่หูของเรานะครับป่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ interface นะครับในการทำตัวละครว่าฟังก์ชันเนี่ยมีอะไรบ้างให้เราเล่นณปัจจุบันนะครับในส่วนของ Alpha โอเคครับเรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับผมอ่ะพอเราได้มาเราก็กดเข้าไปที่ร้านค้านะครับร้านค้าเนี่ยเราก็จะเห็นไหมครับคริสตัลเนี่ยเราก็จะเอาคริสตัลเนี่ยมาทำการซื้ออุปกรณ์ต่างๆครับในร้านค้านี่แหละนะครับแล้วก็ไปใส่ตัวละครอ่ะคริสตัลเนี่ยเรารับจากไหนใช่ไหมครับเมื่อกี้เราผ่านของมอลล็อกมาใช่ไหมครับเราก็ไปรับกล่องของมอลล็อกนะเปอร์เซ็นต์ในการผ่านด่านนะครับเราก็รับอ่าปุ๊บปุ๊บปุ๊บเห็นไหมครับมันก็จะมีโอริมาด้วยนะพวกนี้เนี่ยเป็นของที่เราจะต้องเอาไปใช้ทำตัวทั้งหมดเลยอ่ะเรากดเข้าไปตรงนี้ครับผมเราก็จะเห็นนะครับผมมันก็จะมีอ่าตรง S Gate นะครับผมในส่วนของกาชาเนาะมันก็จะมี S Gate Advanced Supply นะครับผมแล้วก็ อ่าข้างล่างเนี่ยก็จะเป็น Lucky Supply นะครับผม Lucky เนี่ยจะเป็นแบบธรรมดานะครับนี่จะมีแค่ของเขียวนะครับของเขียวแล้วก็ของขาวที่เป็นของใส่อาวุธนะถ้าเป็น Advanced Supply นะครับกาชาตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นในส่วนของของฟ้าแล้วนะครับผมอัตรา drop ของฟ้ามาแล้ว แต่ถ้าเป็น S นะครับผมตรงนี้นะถ้าใครมีงบประมาณนะครับสมมุติว่าเกมเปิดนะเรามาเปิดในส่วนของ S Gate Supply เนี่ยเราจะมีโอกาสในการลุ้นรับในส่วนของคู่หูด้วยครับเห็นไหมคู่หูสีฟ้าด้วยครับนี่เป็น Swordsman ครับโคตรเท่นะครับผมแล้วก็มี mage ด้วยนะอ่าแล้วก็มีตัวพระด้วยนะครับมีพีทให้กับเราด้วยนะสำหรับคู่หูนะครับก็จะมีสามตัวละครที่เป็นสีฟ้าแล้วก็ของอุปกรณ์ที่เป็นระดับ S นั่นเองครับตรงนี้นะอันนี้ก็จะเป็นตู้ที่ดีที่สุดนะครับนี่มีสามตู้นี้แหละสำหรับกาชานะครับพอได้มาแล้วก็มาทำการอัปเกรดนะครับผมต่างๆใส่ชุดใส่แฟชั่นนะครับผมให้กับเรานะพวกนี้มันก็จะได้ซึ่งเหรียญกาชาเนี่ยเราก็จะได้จากการต่อสู้อยู่แล้วนะครับผมได้รับจากการต่อสู้อยู่แล้วในแต่ละด่านที่เราได้มานะครับผมแล้วก็อีเวนต์ในส่วนของ quest ณปัจจุบันนะครับเราก็จะเอามาเปิดกล่องนี่แหละทำ quest นะครับแล้วก็เปิดกล่องนะแล้วก็มีรางวัลเช็คอินด้วยนะครับผมในส่วนของกาชาเราได้มาแล้วก็เอาไปเปิดนะครับไปลุ้นกาชานะในส่วนตรงนี้ก็จะเป็น dungeon นะครับก็จะมี dungeon สองอย่างนะครับก็จะมีในส่วนของ Daily Dungeon นะครับ dungeon รายวันเพื่อหาโก้นะครับผมแล้วก็ dungeon ในส่วนของ หอคอยนะครับตรงนี้ต้องผ่านด่านสิบห้านะครับไปเมืองสิบห้าก่อนอ่ะเมืองมีตรงไหนบ้างอ่ะพอเรากดเข้าไปครับกด World ครับเมืองคือเยอะมากนะทุกคนเนี่ยก็อ้างอิงจาก Ragnarok เลยนะครับผมนี่ณปัจจุบันนั้นก็คือเมืองพวกนี้เวลาเราไต่ไปใช่ไหมครับเห็นแต่ละเมืองไหมครับมันก็จะมีเอ่อเลเวลด้วยนะเราผ่านหนึ่งบ่อใช่ไหมครับอ่ะอย่างเช่นพอนเทล่าเราผ่านหนึ่งบ่อบ่อที่สิบเอ็ดบ่อที่สิบห้าบ่อที่สิบแปดก็ยังไม่เปิดนะครับอันนี้ก็คือเลเวลของเรานะครับเราถึงถ้าเราเลเวลผ่านมาตรงนี้เราก็สามารถไปในแต่ละบ่อได้ก็คือด่านเนี่ยค่อนข้างเยอะต่อมาครับผมก็คืออันนี้ก็จะเป็นโหมดฟังก์ชันในการอัปเกรดเหมือนคล้ายๆอัพ rune นะครับที่เราได้จาก วัตถุดิบที่เราได้จากการผ่านเมืองต่างๆนะครับเราก็เอามากดอัพสมมุติว่าผมจะเพิ่มนะครับในส่วนของ Attack ผมเนี่ยต้องใช้นะครับในส่วนของ Go ด้วยนะ Go เนี่ย ห้าพันสองร้อย ใช่ไหมครับตาคิดตันที่เราได้จากการผ่านด่านนั่นแหละครับเราก็มาอัพตรงนี้เพื่อเพิ่มค่าสถานะต่างๆก็จะมี Attack Crit Rate นะครับผมนี่ไหม เอช พี นะครับเนี่ยขวดยา มีฮิลด้วยนะครับก็เพิ่ม damage ไปเรื่อยๆนะเหมือนกับการอัพ rune นะครับตรงนี้นะยิ่งเราอัพไปเรื่อยๆตัวละครของเรามันก็จะเก่งนะครับก็จะผ่านด่านไปเรื่อยๆได้โอเคครับฟังก์ชันเนี่ยมีประมาณนี้จริงๆนะครับผมโหมดต่างๆเนี่ยก็ยังไม่เปิดนะครับณปัจจุบันนะตั้งแต่วันที่นะครับยี่สิบสามถึงวันที่ยี่สิบแปดนะครับผมนะประมาณนั้นนะครับผมใครที่อยากจะได้โค้ดนะครับไปเล่นก็อย่าลืมนะครับสามารถเข้าไปที่ Discord ได้นะครับของตัวเกมนะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปทุกอย่างนะครับแล้วก็สามารถเข้าไปติดตามได้นะสำหรับเกมภาคนี้ใครชอบยังไงก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สำหรับการรีวิวของเกมภาคใหม่จาก Gravity ครับสำหรับ Ragnarok Endless Trials ครับ